รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.อำเภอยางชุมน้อย มีบุคลากรจำนวน 16 คน ประกอบด้วย นางลำไพ ผ่อนจตุรัส ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอยางชุมน้อย ข้าราชการครูจำนวน 1 คน ข้าราชการบรรณารักษ์จำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 1 คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน 1 คน ครู กศน.ตำบลจำนวน 7 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 3 คน และพนักงานบริการจำนวน 1 คน กศน.อำเภอยางชุมน้อย ได้รับการจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2564 จากสำนักงาน กศน. จังหวัดศรีสะเกษ จำนวนทั้งสิ้น 2,781,668 บาท 74 สตางค์ ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอยางชุมน้อย มีนักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 1,523 คน และได้รับการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีงบประมาณ 2564 จำนวนทั้งสิ้น 248,356 บาท 43 สตางค์ ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครู กศน. ดังนี้ 1. จัดประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อวางแผนในการทำงานในภาคเรียนที่ 2/2563 และภาคเรียนที่ 1/2564 2. จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรทั้งในรูปแบบพบกลุ่ม ออนไซต์ และรูปแบบออนไลน์ NFE LMS 3. จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนให้กับนักศึกษา กศน.อำเภอยางชุมน้อย โดยนักศึกษาต้องเรียนและเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อพัฒนาตนเองและเป็นส่วนหนึ่งของการจบหลักสูตร ตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สำนักงาน กศน. กำหนด จำนวนทั้งสิ้น 11 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการค่ายทักษะเพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา กศน. ภาคเรียนที่ 2/2563 2. โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย 3. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1/2564 4. โครงการค่ายทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา กศน. ภาคเรียนที่ 1/2564 2564 5. โครงการอบรมการป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนาโควิด-19 สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอยางชุมน้อย 3 รุ่น 6. โครงการพัฒนาผู้เรียนกศน.ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 7. โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย 8. โครงการพัฒนาผู้เรียนกศน.ด้านการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบการบริหาร การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ NFE LMS 9. โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสา กศน.อำเภอยางชุมน้อย ประจำปี 2564 10. โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการป้องกันและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 11. โครงการส่งเสริมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนกศน.อำเภอยางชุมน้อย จัดหาสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้สำหรับนักศึกษา 5. ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนในกศน.ตำบล จากผลการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้สถานศึกษา มีผลการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 51.53 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 50.51 กศน.อำเภอยางชุมน้อยกำหนดโครงสร้างบริหารงานที่ชัดเจน มีการจัดทำคู่มือครู ระบบขอบข่ายภาระงาน เน้นการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ใช้ระบบการนิเทศภายใน มีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ จึงส่งผลให้สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET เพิ่มขึ้นในทุกภาคเรียน งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอยางชุมน้อย จัดการศึกษาต่อเนื่อง มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาชีพ มีการใช้ความรู้จากภูมิปัญญา และเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน รวมทั้งมุ่งใช้กระบวนการศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชน ให้พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการจัดการศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วยการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยกศน.อำเภอยางชุมน้อยได้รับงบประมาณในปี 2564 ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมทักษะชีวิตในปีงบประมาณ 2564 ให้กับประชาชนทั่วไปทั้ง 7 ตำบล ดังนี้ 1. โครงการพัฒนาทักษะชีวิต รู้สิทธิ์ รู้หน้าที่ รู้กฎหมาย 2. โครงการอบรมป้องกันและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 3. โครงการอยู่อย่างเข้าใจห่างไกลโควิด-19 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ในปีงบประมาณ 2564 ให้กับประชาชนทั่วไปทั้ง 7 ตำบล ดังนี้ 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ 2. โครงการอบรมป้องกันและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 3. โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การเรียนรู้วันสำคัญประเพณี และแหล่งเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนาในท้องถิ่น 3. การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปีงบประมาณ 2564 ให้กับประชาชนทั่วไปทั้ง 7 ตำบล ดังนี้ 1. โครงการอบรมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการพลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์ 2. โครงการฝึกอบรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชสมุนไพร 3. โครงการสืบสานศาสตร์พระราชา สู่โคกหนองนาโมเดล 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.อำเภอยางชุมน้อย ดำเนินการจัดการศึกษาด้านอาชีพ เพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน โดยให้ความสำคัญตามความต้องการของผู้เรียน และความเหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ โดยเน้นกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม อุตสาหกรรม คหกรรม ซึ่งมีวิธีการจัดกิจกรรม 3 รูปแบบ คือ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป และ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ดังนี้ 1. กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง 2. การทำไข่เค็มสมุนไพร 3. การทำขนมจีบ 4. การเลี้ยงจิ้งหรีด 5. การเซลกระเป๋าผ้า 6. การทำแหนมเห็ดนางฟ้า 7. การทำขนมดอกจอก 8. การแปรรูปอาหาร 9. การทำแหนมหมู 10. การทำปลาจ่อม 11. การจับผ้า เป็นต้น การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอยางชุมน้อย ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชน ได้รับการส่งเสริมการอ่าน สร้างนิสัยรักการอ่าน โดยมีห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป็นแกนนำร่วมขยายเครือข่ายนักอ่านในชุมชนและตำบล ซึ่งในปีงบประมาณ 2564 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน อำเภอยางชุมน้อย 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านอีบุ๊ก 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ 4. กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด 5. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 6. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่
แก้ไข ไฟฟ้า ผ้าขาว สาวสวย รวยเพื่อน เตือนชาติ ขานรับ จับมือ ถือของ ทองคำ ช้ำชอก หอกหัก ทักทาย สายหน้า ป้าลุง ถุงเงิน เชิญเลย เคยคิดติดตาม
ผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน ปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน. กศน.อำเภอยางชุมน้อย ได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ตามนโยบายเร่งด่วนเพื่อร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ด้านภารกิจต่อเนื่อง ได้แก่ 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำสำหรับวิทยากรแกนนำครูคอ ประจำปีงบประมาณ 2564 2. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ 3. โครงการภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ค้าขาย ประจำปีงบประมาณ 2564 4. โครงการกศน.ตำบลงามตาประชาชื่นใจ เพื่อพัฒนาสู่กศน.ตำบล 5D พรีเมียม